ประธาน ผมเป็นตัวแทนของมหาลัยมาต้อนรับท่าน เชิญเลยครับ
ลูกแม่ แม่ควรทำยังไง
ลูกค่ะ ลูกค่ะ ลูกค่ะ
เออฮะ
หาเธอเจอแล้วมามากับฉันด่วนเลย
เออมีมีอะไรเหรอ
ประธานโจจากเซิ่งเย่มาท่านอธิการให้ไปรับแขก
อ๋อฉันมีเรียน
ได้ยินไหมโจอิงประธานเซิ่งเย่กรุ๊ปยังไม่มีแฟนโสดซิงไม่รู้ผู้หญิงแบบไหนจะคู่ควรกับเขาได้เนอะ แต่คุณใหญ่แบบโจสุดท้ายต้องแต่งกับคุณหนูที่เหมาะสมกันยังไงเราไม่มีหวังหรอกแค่มายืนรอก็พอแล้ว นี่ลูกเคอจริงไหมล่ะ
อ๋อ จริง
อุ๊ยมาแล้วคนหล่อมาแล้ว
อุ๊ยดูสิดูสิ
เฮ้ย ไหน
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
นั่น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 แว่นมานี่มาไม่นึกว่าจะหล่อขนาดนี้
เขานี่เอง
ประธาน
ประธาน
ประธานโจ
โจ
โจ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
ะ
เด็กนี่คุ้นๆเหมือนเคยเจอ
ประธานโจ เธอคนนี้ชื่อลู่เคอร์นักศึกษาแพทย์เบอร์หนึ่งของเรา โครงการวิจัยที่คุณสนใจนั้น เธอก็มีส่วนร่วม ให้เธอเป็นผู้ช่วยไหมครับ
ได้
ฮะ
อุ๊ย
โอ้โ
ง่ายจัง
อุ๊ยส้มหล่น
ห
อิจฉา
เขาคง
ดีจังเลยอะ
จำฉันไม่ได้แล้ว
อุ๊ยลูกเคยที่รักโชคดีเกินปุยมุยอ่ะนี่รับเลือกเป็นผู้ช่วยประธานโจบรรพบุรุษเธอยิ้มแก้มปริแล้ว
ประธานครับ ท่านไม่ชอบให้ผู้หญิงเข้าใกล้ ทำไมให้นักศึกษาหญิงมาช่วยล่ะ หรือว่า
ฉันให้นายหาผู้หญิงคนนั้น นี่เป็นเดือนแล้วยังไม่ได้ข่าวเลย
เอ่อ
ยังจะทำตัวไร้สาระอีก
เอ่อผมพยายามอยู่นะ ผมเชื่อว่าต้องเจอแน่นอน ท่านประธานครับ เธอเป็นใครกันเนี่ย
เธอช่วยฉันไว้ต้องหาให้เจอเพื่อตอบแทน
โอ้ย หืม
ผอ.เปลี่ยนคนจะดีกว่าไหมคะ หนู
ลูกเคอนี่เป็นโอกาสที่หาได้ยากครอบครัวเธอลำบากฉันถึงได้ช่วยไงถ้าโจเองชวนชอบเธอ อนาคตสดใสแน่
ยังไงเขาก็จำฉันไม่ได้ คงไม่มีอะไรต้องกังวลหรอก ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะผอ.
เข้าไปได้แล้ว ประธาน คุณลู่มาครับ
ประธานโจ เรื่องโครงการนี้มีอะไรอยากถามเพิ่ม ถามฉันได้เลย
แผนวิจัยภูมิคุ้มกันเซลล์ทีสำหรับรักษามะเร็ง เล่าให้ฟังที
อืม ได้ค่ะประธาน การวิจัยนี้จะทำการสกัดภูมิคุ้มกันเซลล์ทีจากผู้ป่วย ดัดแปลงพันธุกรรมนอกร่างกาย เพื่อจะทำให้จำเซลล์มะเร็งได้
เสียงเธอไพเราะดีจังนะ
ประธานโจ ความคืบหน้ามาถึงตรงนี้แล้ว
ลูเคอร์เราเคยเจอกันเหรอ
ประธานโจเธอตกใจแล้ว
ประธานโจ
อะไรกันเนี่ย ลูเคอร์เป็นนักศึกษาดีเด่นของมหาลัยเธอคนนั้นเป็นสาวนั่งดริง ไม่ใช่คนเดียวกันหรอก เมื่อกี้ ผมแค่อยากช่วยนะ
ประธานโจ ถ้าไม่มีอะไร ดิฉันขอตัวนะคะ
อืม ไปเถอะ
เฮ้ยประธานถ้าหากท่านชอบคุณลู่ก็ขอแต่งงานไปเลยท่านย่ากำลังไลฟ์หาคู่ให้ท่านอยู่
ใครบอกว่าชอบ ฉันก็ เดี๋ยวนะ ไลฟ์อะไรนะ
เออ นี่ครับ
นี่ฉันเองนะอยากหาดอกไม้งามให้หลานหลานฉันหล่อจนใครก็ชมกันแถมมีมรดกหมื่นล้านให้ใช้ น่าเสียดายโสดมาสามสิบปีกลุ้มใจจนฝันว่าผมร่วงเลยเนี่ยผมร่วง
Perfect ขนาดนี้โสดมาตั้งสามสิบปีจริงเหรอ
ฮะ เรื่องจริงนะฉันพูดจริงทั้งหมดเลย วิลล่าติดทะเลโรงรถเหมือนงานโชว์โรลส์รอยจอดเป็นแถวรอเธอมานั่งข้างกันนะมามานั่งกัน
อยากได้หลานสะใภ้แบบไหนคะ
<laughs> แม้ผู้หญิงเป็นๆมีลูกได้ก็พอ
โอ้ยโกหกโกหกเป็นตุ๊ดหรือเปล่า
โกหกแล้วโกหกไม่เชื่อหรอก
อ่ะฮะ
เป็นเกย์หรือเปล่าแอบแฟน
เออไม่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 โกหกนะฉันพูดจริงนะฉันพูดจริง
เป็นขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย
ธุรกิจของท่านใหญ่โต ยังขาดผู้สืบทอด ท่านย่าห่วงก็ถูกแล้ว
นายมายุ่งอะไร หน้าที่นายคือหาผู้หญิงคนนั้นให้เจอ
เข้าใจแล้วครับ
สินลั่ว นั่นไงลูกเคอร์ผอ.ให้เป็นผู้ช่วยประธานโจ จะว่าไปก็ดูคล้ายเธอเลยนะ
พูดเรื่องบ้าอะไรเหมือนฉันเหรอ จะมาเทียบกันได้ยังไง
ฉันไม่ได้ จะว่าอย่างนั้น
ผอ.คิดยังไงถึงเลือกเธอมาช่วยประธานเพราะความจนเหรอ
คุณเกี่ยวอะไรด้วย
เธอเป็นคุณหนูใหญ่ตระกูลซู คุ้นเคยกับประธานโจ รู้จักเจียมตนสมั่งและออกจากตำแหน่งไปให้คุณหนูเสียบแทน
ถ้าอย่างนั้น คุณหนูใหญ่ซูก็คุยกับประธานเลย จะรบกวนฉันทำไม
เธอ
นั่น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 โอกอากและลูกเคอเธอท้องจริงด้วยอาจารย์ลี่ก็ปกป้องเธอใช่ไหมเนี่ย
ท้องเหรอผู้หญิงชีวิตวุ่นวายแบบเธอ ไม่เหมาะสมเป็นผู้ช่วยพี่อิงชวนหรอก
ใช่แล้วไม่รู้ไปมั่วกับใครมา
เลิกพูดไปเรื่อยเธอลูกเธออาจจะแค่ท้องไม่ดี
พูดไปเรื่อยเลยยะกล้าไปตรวจครรภ์ในห้องน้ำกับฉันไหมล่ะฉันเตรียมมาแล้วถ้าหากว่าเธอไม่ท้องฉันยอมคุกเข่าขอโทษเธอเลยทีเดียวล่ะ
เอา
แต่ถ้าหากว่าเธอไม่ท้อง ฉันจะคุกเข่าขอโทษเธอเลยทีเดียว
ฟังดูไม่เลว
ทำไมไม่กล้าหรือไง
ฉันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ให้คุณ แล้วอีกอย่าง ตอนนี้กฎหมายยอมรับให้นักศึกษาแต่งงานได้ การท้องเป็นเรื่องน่าอายตอนไหน
นี่
แม่คุณไม่ท้อง แล้วคลอดคุณยังไง
เธอยังไม่ได้แต่งงานนั่นแหละที่น่าอาย
อ๋อ ถึงว่าพกที่ตรวจเอาไว้ ถ้าเธอไม่ท้อง
เออ
คงไม่มีใครรู้ว่าเธอมันมั่วสินะ
ฉัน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 อาจารย์ให้มาค่ะเมื่อวานนี้ถ้าหากลูกเขากล้าสาบานต่อหน้าไฟหรือเปล่าว่าเธอไม่ได้ท้อง
บอกแล้วไงว่า ฉันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเอง
เธอกำลังใจเสียนี่ จริงอยู่ไปบอกผู้อำนวยการเลย ว่าลูกเคอเธอชีวิตเละเทะแล้วยังท้องก่อนแต่งไม่ควรที่จะเป็นผู้ช่วยประธานโจ
ได้เลย อุ๊ย
ประธานเจ้ามาเพื่อลงทุนให้โครงการวิจัย ถ้าจะก่อเรื่องท่านผอ.ไม่ยอมแน่
จริงอยู่อย่าไปฟังมัน เธอสิทำเราเสื่อมเสีย ท่านผอ.ไม่โทษเธอหรอก
เออ ใช่ละไปซะ
เอ่อ ประธานโจ ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรนะ
ทำไมเข้ามาโรงอาหารแบบนี้ ที่เจียงจิงอยู่พูดเมื่อกี้ คงไม่ได้ยินใช่ไหม
เจ๊งจริงอยู่เกิดอะไรขึ้น
เออผอ.คะลูกเคอเธอตั้งครรภ์ฉันกำลังจะบอกท่านค่ะ เธอไม่ให้บอกเราก็เลยมีปัญหากันนะคะ
อะไรนะ
ตั้งครรภ์เหรอ
เออฉัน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 ไม่สบายท้องเลยคลื่นไส้ แล้วเธอก็ใส่ความ
จะใส่ร้ายเพื่อนทำไม ทุนการศึกษาปีนี้ไม่ต้องเอาแล้ว
เอาเธอ
ผอ.คะนักศึกษาเจียงทำเพื่อชื่อมหาลัย พี่อิงชวนคะนักศึกษาจนๆแบบเธอไม่เหมาะเป็นผู้ช่วยฉันดีกว่านะ
คุณหนูซู คุณไม่ใช่น้องผม
ฉัน
กินแค่นี้เองเหรอ
อ๋อ ฉัน ไม่สบายท้อง ไม่ค่อยหิว
เธอเป็นลูกน้องฉันแล้ว ให้อดอยากไม่ได้มาเถอะ กินอย่างอื่นกัน
เออ
กินอะไรอ่ะ
อ๋อ นี่นี่
นักศึกษาซูไม่ว่าเธอเป็นใคร ในมหาลัยก็ช่วยรักษาวินัยด้วยเข้าใจไหม
พี่อิงชวนไม่